สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้ มาเจอกันกับแนวทาง หวยไทยนะครับ ประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2563 นะครับ ก็ พอดีวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ ตรงกับวันจันทร์นะครับ ก็เลยไปหาข้อมูลแนวทางเดิมนะครับนะ หาข้อมูลหวยที่ออกวันจันทร์นะครับ มาพูดมาคุย ให้สมาชิกได้ ข้อมูลเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนะ ก็ เป็นข้อมูล ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างนะครับที่ออกในรอบ 20 ปีนะครับ ตั้งแต่ปี 2543 นะครับจนถึง 2563 นะครับก็ 20 ปี เป็นเฉพาะหวยวันจันทร์นะครับ เอามาเฉพาะตัวเลขที่ออกซ้ำนะครับ ส่วน ชุด ไหนที่ออกแค่ครั้งเดียวไม่ได้เอามา ให้สมาชิกได้ดูนะครับเอามาเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลก็แล้วกันนะครับ ดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผม ไปดู ของงวดที่แล้วเนาะที่ผมเลขออกบ่อยวันเสาร์นะครับเนาะ ผมก็ลืมสรุปเนาะ มีนะครับนะ นี่95เนี่ย95ออกบนเนาะงวดที่แล้วเนาะ095นะ3ตัวบน แต่นี่เป็นข้อมูลออกบ่อย2ตัวล่างนะครับ ส่วน22นะครับนี่ ออกบ่อย นะครับ2ตัวบนออกบ่อย อันนี้ออกซ้ำ2ครั้งนะ22ก็แสดงว่าวันเสาร์นี้ออกซ้ำ3ครั้งแล้ว ก็จะมาอยู่ตรงนี้ <laughs> นะครับ คือมันสลับกันนะ95กับ22นี่งวดที่แล้วนะครับงวดที่ออกบ่อยวันเสาร์เนาะ นะครับ มาถึงข้อมูลในงวดนี้ จะไล่เรียงให้ฟังทีละ ข้อมูลแล้วกันนะครับ เริ่มต้นที่3ตัวบนออกบ่อยนะครับ ก็มีแค่ชุดข้อมูลเดียวคือออกซ้ำ2ครั้งนะครับ มี2ชุดนะ050นะครับกับ767นะครับผม มีแค่2ชุดนะครับ3ตัวบน มาที่2ตัวบนออกบ่อยนะครับ มีอยู่1 2 3 3ชุดข้อมูลนะครับคือออกซ้ำ4ครั้ง มีอยู่ชุดเดียวครับ6 7 6 7เลย ออกซ้ำ3ครั้งนะครับมีอยู่2ชุดนะครับ43กับ47 43 47 นะครับ มาที่ข้อมูลออกซ้ำ2ครั้งนะครับ มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ชุดนะครับ 00 05 1 2 2 4 2 5 3 4 5 0 7 2 8 3 8 4 8 8 นะครับ มาที่ข้อมูล 2 ตัวล่างออกบ่อยนะครับ มีอยู่ 2 ชุดนะครับ คือออกซ้ำ3ครั้งกับออกซ้ำ2ครั้งนะครับ มาที่ออกซ้ำ3ครั้งก่อนเนาะ มีอยู่ 3 ชุดนะครับ 58 85 97 นะครับ 58 85 97 ส่วนออกซ้ำ2ครั้งนี่มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 นะครับ 14 ชุด 05 09 11 26 50 57 59 63 77 79 81 86 92 95 นะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับนะแล้วก็ข้อมูลพวกนี้ก็เป็นผลสลากจริงๆนะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลจริงๆนะครับ ก็คือผมนำรางวัลเลขท้าย2ตัวกับเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1นะครับ มาแบ่งปันให้สมาชิกได้เอาไว้เป็นข้อมูลนะครับ ในการตัดสินใจนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ผมมาในคลิปสั้นๆนะครับ 4 นาทีนะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ไปยังกลุ่มไปยังเพจต่างๆ ที่ชื่นชอบในเรื่องราวเดียวกัน ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดติดตามช่องกิตติคนคำนวณนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามนะครับ พร้อมทั้งกดลูกกระดิ่ง พร้อมทั้งเลือกรับการแจ้งเตือนข้อมูลทั้งหมดนะครับ บน YouTube Channel กิติคนคำนวณ TV ส่วนเพจ Facebook กิติคนคำนวณก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเพจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ